18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ในทุกๆวันที่ 18 สิงหาคม ของทุกปี เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ วงการดาราศาสตร์ และวงการศึกษาของไทย เพราะถ้าย้อนอดีตกลับไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 จะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่พระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาไว้ล่วงหน้า 2 ปี ต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ พระราชกรณียกิจทางด้านดาราศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างหอดูดาวบนเขาวัง ในจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2403 พระราชทานนามว่า หอชัชวาลเวียงชัย ซึ่งตลอดพระชนม์ชีพของพระองค์ได้เคยทอดพระเนตรดาวหางสามดวงคือ 1. ดาวหางฟลูเกอฟูส เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่และมีหางสองหาง 2. ดาวหางโดนาติ เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่มาก 3. ดาวหางเทพบุตร เป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่ หางยาว และกว้างกว่าดาวหางโดนาติ ประวัติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ รัฐบาลไทยได้กำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เนื่องจากวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ได้เสด็จพระราชดำเนินชลมารคและสถลมารค ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงที่ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า 2 ปี ว่าจะเกิดในวันอังคารขึ้น 1 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง สัมฤทธิศก จุลศักราช 1230 โดยจะเห็นหมดดวงที่หว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรงเกาะจานขึ้นไปถึงปราณบุรีและลงไปถึงจังหวัดชุมพร จึงโปรดให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค ไปสร้างค่ายหลวงและพลับพลาที่ประทับ มีนักดาราศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศสและเซอร์แฮร์รี่ ฮอดจ์ เจ้าเมืองสิงคโปร์เดินทางเข้าเฝ้าและร่วมในการสังเกตการณ์ ประวัติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ผลการคำนวณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแม่นยำมาก โดยเซอร์แฮร์รี่ ฮอร์สได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ ซึ่งต่อมาหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้แปลเป็นภาษาไทยในงานว่ากลอนรำลึก ณ ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ เมื่อพุทธศักราช 2518 ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญมาก เพราะการคำนวณเวลาสุริยุปราคาของพระองค์ ได้พิสูจน์แล้วว่าถูกถ้วนที่สุดแล้ว ถูกถ้วนยิ่งกว่าที่ชาวยุโรปได้คำนวณไว้ ด้วยเหตุการณ์นี้ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก จึงได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณของพระองค์ ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้วยพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณนานับประการ โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจด้านดาราศาสตร์ ประวัติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ทั้งนี้ สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยเฉพาะทางด้านดาราศาสตร์ มีแนวคิดว่าน่าจะถือเอาวันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์ไทย ต่อมาในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2525 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ นอกจากนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2527 กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการต่างๆ จนได้รับความสนใจทั้งทางภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป ซึ่งทำให้คณะรัฐมนตรีได้เล็งเห็นความสำคัญ ดังนั้น คณะรัฐมนตรีจึงได้อนุมัติให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดำเนินการจัดการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เป็นประจำทุกปี ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม
เราจะเริ่มนับแต่ห้านะคะ พร้อม ห้า สี่
Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life. Ooh. Ooh.
Ooh. Don't think I could forgive myself. I'm sorry for the ways that I used you. And I could care less right now. But you know, you hurt me pretty good too. Yeah, we made each other bleed, and we tasted it. I'm here to admit that you were my medicine. Oh, love, I couldn't quit. And I'm down on my knees again. Thank you for the happiest year of my life. Oh, thank you for the happiest year of my life. Ooh. So wake me up when they build that time machine. I wanna go back. Wake me up when you were sleeping next to me. 'Cause I really loved you. Ooh. Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life. Oh, thank you for the happiest year of my life. Yeah. Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest year of my life.